ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คือผมหนุ่มไวดีครับ เออวันนี้ครับผมจะมา เออลองเล่นเกมครับ อันนี้ครับ อะไรไม่รู้ครับช่างมันพักก่อน เอามาดูตัวกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ เขาจะมีให้แปดรูนะรูตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้โอเค ก็จะมีหัวนะนี่หัว นี่ครับ อันนี้ สีแดงมีสี สีเหลืองมีสีนะครับ พัก โอเคครับ เราจะมาประกอบกันนะครับ ให้วางหัวใส่ โอเค แล้วก็สลับกับเพื่อนเล่นได้นะฮะ เพื่อนสีแดงเราสีเหลืองก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ นี่ฮะ นี่ มาเหลืออันสุดท้ายอะ นี่ ถ้ามันเด็กออกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค